สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่องนี่แชมป์เองนะครับ วันนี้เราจะมาวิ่งแกร็บ 2 ชั่วโมงกัน เราจะมาดูว่าใน 2 ชั่วโมงนี้นะครับ เราจะได้ไปทั้งหมดกี่บาท เริ่มแล้วก็ไปกันเลย ซึ่งผมได้เปิดระบบตอน 1 ทุ่ม 25 นะครับ ตอนนี้ผ่านมา 10 นาทีนะครับ งานได้เด้งแล้วนะครับ ผมเป็นงาน GrabPay นะครับ งานอาหารนะครับ ผมราคางาน 30 บาท ส่งแค่ 2 กิโลกว่าๆโอ้โห อย่างคุ้ม เดี๋ยวเรารอเขาทำออเดอร์แป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยครับ รอไม่ถึง 5 นาทีได้เลยไวมาก โอเค ไปส่งงานกันครับผม บิด120เลยโอ้โหตอนนี้บิด เกลียดเสียง sound effect ว่ะ ซึ่งหลังจากงานแรกจบไปครับไม่ถึง 5 นาทีครับงานที่ 2 เด้งต่อเลยโคตรดีงาน GrabPay เหมือนเดิมครับผมรอบนี้ 32 บาท โอเคครับเดี๋ยวเราขับไปรับอาหารกันเลยนะครับโอ้โหตรงนี้ผมรู้ทางนะครับไม่ต้องดู map ก็ได้ เป็นตลาดสุโก้ยนะครับผมทางเส้นประชาอุทิศนะครับผมเป็นร้านข้าวปลาแกะนะ ดูสิน่าทานมากเลยจะกินเองแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับได้ออเดอร์มาแล้ว ไปกันหัวเค้กหนึ่งที ส่งออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม 14 นาทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปรายได้กันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้มี 2 รายการนะครับ เป็นรายได้ 62 บาท เดี๋ยวเราขับออกจากหมู่บ้านกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปหางานต่อไปกันนะครับผม และแล้วครับงานราคานางฟ้าก็โผล่มานะครับหลักร้อยกว่าบาทนะครับเป็นงาน Express นะครับส่งพัสดุซึ่งลูกค้าส่งก็นี่กล่องประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเบาบางมากครับสบายสุดๆเยี่ยมเลย ระยะทางที่ไปส่งนะครับก็ 10.6 กิโล 24 นาทีนะครับผมไปส่งกันเลย
ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วครับ พี่เขาบอกว่าให้เปิดประตู เอาไปวางหน้าศาลได้เลย แต่ประตูเปิดไม่ได้ พี่ครับ ประตูเปิดไม่ได้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับงาน SP นะครับได้ไป 101 บาท
นี่ก็เวลา 2 ทุ่ม 48 แล้วนะครับ เราเริ่มวิ่งตอน 1 ทุ่ม 25 นะครับ เรามาดูกันว่า อีก 30 นาทีจะมีออเดอร์มาไหม แล้ววันนี้วิ่ง 2 ชั่วโมงเราจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 2 นาทีแล้วนะครับผม เหลือเวลาแค่ 23 นาทีเท่านั้นจะครบ 2 ชั่วโมงที่เราจะกำหนดวิ่งนะครับผม ตอนนี้เรามาปักหลักอยู่ที่ปั๊มแล้วนะครับผม ซึ่งปั๊มนี้จะมี KFC นั่นเองครับผม ซึ่งเราจะมาแคมป์กันตรงนี้นะครับ เพราะมันเหลือเวลาแค่ 20 นาทีสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเราขับหาออเดอร์เรื่อยๆ น่าจะยากที่จะได้งานนะครับแล้วเราจะมาแคมป์ตรงนี้สัก 20 นาทีครับ ถ้าไม่ได้คือไม่ได้เลย
ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบจะ 20 นาทีแล้วครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ 2 ชั่วโมงที่เราตั้งไว้ เฮ้ย งานยังไม่เด้งมาเลยครับ ตอนนี้นั่งหงอยเป็นหมาหงอยเลยครับผม KFC จ๋าเด้งหาพี่หน่อยนะจ๊ะ เด้งหน่อยนะ เด้งหน่อยเนอะ และแล้วเวลานั้นก็มาถึงครับ 3 ทุ่ม 25 ครบกำหนด 2 ชั่วโมงที่เราตั้งไว้ครับ ปิดออฟไลน์ เอื้อเจ็บปวด รวดร้าวเอื้อ
ก็เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นกันไปแล้วครับกับวันนี้วิ่งแกร็บ 2 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่1ทุ่ม25ถึง3ทุ่ม25นะครับ ได้ไปทั้งหมด 3 งานนะครับผมเป็นราคาทั้งหมด 163 บาทนะครับ วิ่งรวมๆก็ 16 เกือบ 17 กิโลก็โอเคครับ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคในเวลา 2 ชั่วโมง 163 จริงๆ ตั้งเป้าไว้อยากได้สัก 200 หรือ 200 กว่าๆนะ แต่วันนี้มันไม่ได้ไง ว้าวเสียดายว่าคลิปหน้าอยากเห็นผมวิ่งกี่ชั่วโมงก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ปิดคลิป